สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมามื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้พ้อกันอยู่สวน มาสวนคือเก่ามาออนซอนผักงาม มาออนซอนผักงามพี่น้องเอ้ยเริ่มสิงามขึ้นบักน้อยบักใหญ่แล้วบัดนี้ บางอาทิตย์ก่อนบ่ปานใด มาเบิ่งมื้อนี้นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย งามคักแล้วพี่น้อง กำลังออกดอก วิวทิวทัศน์ก็เป็นตาออนซอนพี่น้อง คุณแม่บ้านเพิ่นกำลังเก็บอยู่มื้อนี้ก็บ่ได้ไปขายขนมดอกครับ มื้อนี้ก็น่าสิเป็นเอา ผักไปขายบ่ได้ขายขนมมื้อนี้ น่าสิเป็นขายผักแม่บ้านกำลังเก็บผักอยู่ ก็สิไปตลาดคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ได้ตอนบ่ายๆ มื้อนี้ ขนมครกศศิมาขอเสนอภาษาอีสานวันละคำ <laughs> เอาคำใดเนาะบาดนี้วันละคำ คิดพ้อคำว่า ตอนมาเก็บผักนี่ไหมครับ ดอกมันบ่ทันเด่น ดอกมันบ่ทันใหญ่ไหมพี่น้องดอกมันบ่ทันใหญ่ทันยาวกำลังเป็นดอก และอยากเสนอคำว่าสูบรูป <laughs> มันแม่นหยังล่ะพี่น้องสูบรูป ภาษาอีสานวันละคำภาษาอีสานคำว่าสูบรูป ก็มาจาก ดอกผักนะครับ ดอกผักที่มันบ่ทันบานนะครับ มันดอกบ่น้อยบ่ใหญ่ดอกบ่ทันบานดอกเพิ่นว่าเป็นดอกพอสูบรูปเพิ่นว่า นี่เป็นดอกพอสูบรูปนี่ <laughs> นี่เพิ่นเอิ้นดอกพอสูบรูป ดอกบ่ทันบาน ก็อยากขายนะครับดอกบ่ทันได้ใหญ่ได้ยาวดอกบ่ทันบานแห้งดอกอยากขาย อยากขายพอแห้งแล้วเจ็บเลยมื้อนี้ ได้จักโลแล้วบุนี่ ลูกค้าเรียกร้องมาหลายมื้อแล้ว ลูกค้าทนบ่ไหวเอามาถอเอามาถอแม่ค้าก็ทนบ่ไหวแล้วบัดนี้เจ็บแล้วมื้อนี้ สิได้หลายโลอยู่มั้งมื้อนี้อยู่ในสอบนี่ เทิงผักซี่อยู่ข้างล่าง กวางตุ้งก็ใส่ลงไปอีกแล้วหมู่นึงกำลังเก็บอยู่ ย่างไปเบิ่งนั่น ฮะ
นี่แหละดอกสูบรูป
ดอกพอสูบรูป ใช่เบิ่งกันน่ะเบ้ยดอกพอสูบรูปนี่แหละพี่น้องหวาน กำลังหวานเลยนี่กินดิบกับตำบักหุ่งนี่โอ้ยผมนี่ ผมบ่อยากลวกแล้วนี่ผม กินดิบกับตำบักหุ่งเฮิมใส่บักกอกแล้วก็ ดอกพอสูบรูปนี่แหละจังได อันนี้ผักซี่ อุ้ยรุ่นสองนี่คักเลยพี่น้อง งามกว่ารุ่นแรก บุยบุยบุย เบิ่งใบเพิ่น กินสดๆกับตำบักหุ่งอยู่ ต้มจิ้มก็สุดยอด ลูกค้าว่าเจ็บมาเถินมาเถินลูกค้าว่าช่วงนี้มันบ่ทันมีหลายนะครับช่วงนี้มันบ่ค่อยมี ก็งามอีหลีรุ่นนี้งามอีหลี สุดยอดเลย รุ่นนี้ก็เริ่ม มีดอกนิดๆแล้วครับมีดอกน้อยๆแล้วถึงบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันพอเก็บ รุ่นสองผมจังมี ดอกพอสูบรูปคือวานล่ะ เริ่มเก็บแล้วมือนี้เก็บมือแรก เก็บผักวันแรก เก็บผักกวางตุ้งนะครับวันแรกแต่ว่าผักซี่เก็บมาหลายมือแล้ว มาเด้อผู้ใดสิมาผักซี่ไปใส่ลาบหมูลาบงัว คืออยู่พี่น้องแต่สะออนอยู่ ทยอยออกเริ่มทยอยออกแล้วครับท่านคันเอาไว้ให้มัน ดอกเหลืองเต็มที่มันสิเก็บบ่ทันเพราะว่ามันหลาย หลายนานหลายแปลง ลูกค้าเพิ่นก็นิยมแบบดอกเหลืองๆยาวๆแหละครับ แต่ว่าแม่ค้าต้องรีบเก็บแล้วเอาไว้บ่ได้แล้วเดี๋ยวมันสิเก็บบ่ทัน คันมันออกมานี่เหลืองพึบเต็มเลยเด้ครับนี่ เก็บบ่ทันเด้นี่ ต้องคอยทยอยเก็บไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็สิได้ บ่หลายโลปานใดดอกมื้อแรก ก็ผักกวางตุ้งแหน่ผักชีแหน่ตื่มกันไป น้องงามอยู่พี่น้องงามอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ ถึงบ่งามคือทุกปีก็ยังใช้ได้อยู่ซ้ำนี่บ่ขี้ร้ายปานใดดอก ถึงบ่คือทุกปีก็พอใช้ได้อยู่ พอได้กินแหน่ขายนำ เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ละ คลิปหน้าก็จั่งพ้อกัน สำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ อย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจน คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ คลิปหน้าก็จั่งพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ละ ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไปนะครับเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าพ้อกัน สำบายดี สวัสดีครับ